สวัสดีค่ะ
ครับ
ก็ลูกค้ามาจากที่ไหนนะวันนี้
สายไหมครับ
สายไหม ลูกค้าวันนี้มาก่อนเวลานัดกันไว้ที่บ่ายโมงลูกค้ามาถึงประมาณเที่ยง
เที่ยงกว่าๆครับ
เที่ยงกว่าๆน่ารักมากๆเลยเนาะ มาก่อนเวลาก็เลยได้ทำก่อนเลย วันนี้พี่เจี๊ยบสักเป็นขอบตาไซส์ใหญ่แต่แบบไม่ได้ใหญ่พิเศษนะคะ เป็นไซส์ใหญ่ปกติก็จะอยู่เรียวๆด้านใน ซึ่งน้องอยากได้ไซส์กลางตอนแรกแต่พี่เจี๊ยบแนะนำบอกเอาใหญ่ไปเลยค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวพี่เจี๊ยบทำเรียวๆข้างในให้คล้ายๆกับไซส์กลาง แต่ว่าไม่ใหญ่มากจะได้ดูไม่เยอะเกินไป เพราะว่าอันนี้ก็ดูสวยพอดีว่าขอบตาน้องเล็กอยู่แล้วค่ะ พอทำออกมาแล้วเขาคล้ายๆไซส์กลางค่ะ ไม่ไม่ใหญ่เกินไปตรงนี้ เป็นไงบ้างคะตอนสักเจ็บไหม
ไม่เจ็บนะครับ
ไม่เจ็บจริงๆนอนนิ่งเลยหรือไม่ก็หลับ <laughs> พี่เจี๊ยบแบบว่าแนะนำให้ลูกค้ามาอันนี้ของลูกค้าสักเสร็จไปสักประมาณเป็นชั่วโมงแล้วล่ะค่ะ
ใช่ครับ ครับผมอืม
ตาก็คือหายแดงหายบวมเลยหมดแล้ว ก็ยังจะมีเล็กน้อยตรงใต้ๆถุงตาตรงนี้นะคะ เดี๋ยวกลับไปทานยาแก้อักเสบประมาณ สามสี่ วันเดี๋ยวก็หายนะคะ หายบวมลดลดบวมวันแรกแต่ต่อต่อไปก็คือช่วยให้ยาแก้อักเสบช่วยให้สีที่ตรงนี้ไม่ไหลออกมา แล้วก็ช่วยให้สีรัดตัวเร็วนะคะ หายเร็ว ยังไงก็เดี๋ยวฝากรีวิวพี่เจี๊ยบบ้างนะ ตอนหายนะคะ
อ่า
ไว้หายแล้วส่งภาพมานะคะ ขอบคุณมากค่ะ
ครับ